จากคลิปที่แล้วเนี่ยก็ได้พาไปชมในส่วนของตัว closed beta ใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าเวอร์ชันนั้นน่ะมันก็ยังดูแบบเออมีบงมี bug อะไรเยอะแยะเนาะยังเล่นแบบโอ้โหงงงวยกันแบบสุดๆไปเลย แต่ตอนนี้นะครับอ่าได้มีการเปิดแบบตัวเต็มแล้วก็จะพาไปวิ่งนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในส่วนของ NFT เนี่ยแอดก็มีอยู่ หนึ่งตัวนะ เขาจะให้ตัวฟรีมานั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะวิ่งด้วย NFT นะครับ มันจะขึ้นท้ายด้วย NFT แบบนี้นะ อันนี้คือตัวฟรี อันนี้คือ NFT เราสามารถทำการอัปเกรดนะครับ เพื่อเปลี่ยนหน้าตาของตัวละครของเราให้ดูมันเท่ขึ้นได้ด้วยนะครับ แต่เอาจริงๆนะหน้ามันก็คล้ายกันหมดแหละ ความเท่ของน้องเหมียวตอนเริ่มต้นก็ประมาณนี้ครับ ก็ในส่วนของ Reward เราก็สามารถดูจากตรงนี้ได้ครับ มันก็จะมีการล็อกเห็นไหมครับ ว่าเฮ้ยเราเล่นไปแล้วนะ อะไรอย่างนี้ มันก็จะไม่ได้แบบว่า พอเล่นเสร็จปุ๊บได้เลยอะไรอย่างนี้ มันก็จะมีรอบของมันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะ ในส่วนโหมดการเล่นเนี่ย มันก็จะมีห้องให้เลือกก่อนครับ เราก็สามารถเลือกได้นะ เราก็จะเลือกห้อง หนึ่ง หรือห้อง สอง ก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นไกด์นะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นคำอธิบายในการเล่นนะครับ เป็นภาษาจีน แล้วก็ในส่วนของการสร้างห้องเล่น เราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันดีกว่านะครับ ในส่วนของโหมดที่เป็นโหมดแบบ earn เนี่ย วิธีการเล่นนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะเล่นตามรอบเวลาที่เขาแจ้งนะครับ อีเวนต์มันจะมีบอกวันอยู่ว่าเล่นได้ยังไงแล้วเข้าได้เท่าไหร่นะครับ เรียกว่าเป็นการจำกัดรอบเอาไว้ไม่ให้เล่นตลอดครับ เพราะว่าเราสามารถซื้อตั๋วเนี่ยได้นะครับในราคา หนึ่ง เหรียญ ถ้าซื้อ สามสิบ ตั๋วเราก็จะเสียประมาณ สามสิบ เหรียญ ในส่วนของโหมดข้างบนเนี่ยก็จะเป็นโหมดเล่นฟรีครับ ซึ่งเราสามารถเล่นได้นะ มันก็จะมีตั๋วตรงนี้ให้นะครับ โดยการที่เราเนี่ยจะต้องเล่นแล้วก็เอาตัว reward ที่เราได้เนี่ยไปทำการซื้อตั๋วมาเพื่อทำการเล่นครับ โหมดการเล่นเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง โหมดด้วยกันก็คือ Must Coin นะครับกับโหมด Peta Token นะ ในส่วนของ Peta Token ก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ามันจะให้เป็นโทเค็นใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมดโทเค็นเนี่ยมันสามารถ earn ได้นะ เราต้องมี NFT รับโทเค็นนะครับในโหมดของ Play to Earn นั่นเองครับ เดี๋ยวพาไปดูลำดับเนาะ อันนี้เราก็จะมาทำการสุ่มพลังงานเพิ่มเติมเป็นโบนัส โอเค ขอให้มันออกมาได้ดีๆแล้วกัน พลังงานเหล่านี้เนี่ยเราจะไปใช้ตัว skill นะ ซึ่งมันก็จะมีความสามารถนะครับของ map เพิ่มเติมด้วย โห ได้พลังงานไม่เต็มครับ คือพลังงานเนี่ยมีส่วนช่วยนะครับในการที่เราเนี่ยสามารถเอาชนะได้ แล้วก็หลอดพลังงานเนี่ยจะหมดเร็วหมดช้าขึ้นอยู่กับ status ของตัวละครด้วยครับ โอเค วิ่งแล้วนะครับ เราสามารถทำการกดได้นะครับ เพื่อเร่ง speed เราจะเร่ง speed นะโอ้อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งนะ ก็คือเอ่อเวลาเพชรมันวิ่งเร็วๆใช่ไหมมันอาจจะทำให้ อันนี้เราบังคับไม่ได้นะ เห็นไหมอ่า มันอาจจะทำให้เราเนี่ยหลุดโค้งได้นะ เราต้อง spin ดีๆนะ นี่อย่างนี้ปื๊ด โอ้โห แต่บอกเลยว่าความเร็วของเรานี่รุนแรงมากครับ โอ้มาแล้วนะครับ วิ่ง โอ้โห speed เป็นไง โคตรสุดนะครับ โคตรสุด จริง ขอสักรอบนึง อันนี้เป็นแบบ อ่า ไม่เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นแบบ speed โค้งนะครับ ส่วนอันนี้ก็คืออะไรไม่รู้ อ่า ต้องไปอ่านสถานะดีๆในตัวของตัว white paper ครับ ก็จะมีอธิบาย skill นะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ที่แตกต่างนะครับ หรือว่า support อ่า ในเรื่องของตัวสนามนะครับ ถ้าเราจะเห็นด้านบนตรงนี้นะ เห็นไหม ก็ควรจะใช้พวกพลังแนวแนวนี้นะครับ อย่างนี้เนี่ย เห็นไหมครับ อ่า เมื่อกี้มันจะมีวงๆอยู่ ปื๊ด ปื๊ด ทางตรงนะครับ ทางตรง ตรงแล้ว อัด อัด โอ้โห อ้าว กดไปดิ speed up โอ้ดมาแล้วนะครับ speed up เพิ่มเติม มาทางโค้ง ฟืบ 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 เป็นไง โค้งอย่างรวดเร็ว กดไปอีกรอบนึงดิ ปื๊ด อัดพลังงานไป อาดไปแล้วนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ ตอนนี้ทิ้งห่างกันแบบสุดๆไปเลยทีเดียวนะ เราสามารถดูหลอดด้านบนได้เห็นไหม อ่ะ สุดยอด เป็นไงล่ะครับ ตามทันไหมล่ะ ด้านหลัง บอกเลยว่าไม่ทันแน่นอน เราสามารถฮิลได้นะ สมมติพลังงานเราเนี่ยลดไปเยอะใช่ไหม เราก็ต้องใช้ตัวหัวใจตรงนี้นะ แต่ว่าอันเนี้ยที่เรากดไม่ได้เป็นเพราะว่าเราไม่มีตัวหลอดตัวนี้แล้วนะ หมดแล้ว อ่า แต่ว่าถ้าอันเนี้ยมันมีที่เป็นหลอดปกติแบบเนี้ย มันก็สามารถใช้ได้ โอเคครับ เราชนะแล้ว บอกเลยครับว่าชิวๆ <laughs> เนี่ยครับ เราก็จะได้ตัวเหรียญกลับมาเห็นไหมครับ เป็น reward ในส่วนต่อมานะครับ แอดก็จะพามาดูช้อปปิ้งนะ เดี๋ยวเรามาช็อปกัน ในเมื่อเราเล่นแล้วเราได้ reward กลับมาเนี่ย ก็ให้เรามาทำการช้อปปิ้งครับ ในส่วนของตัวเงินเนี่ย มันก็จะมีตัวเหรียญตาใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะต้องสะสมนะครับ จากโหมด แต่ตอนนี้มันยังไม่สามารถซื้อได้เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวฟรีนะครับ ที่เขาจะแจกก็คือตัวนี้ เราสามารถใช้ตัวรีได้ สามร้อย นะครับ แบบนี้เลย นี่เห็นไหมครับ มันก็จะรีด้านล่างตรงนี้ครับ ซึ่งเราก็มีเหรียญตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับ เราก็สามารถนำมาซื้อได้ ส่วน cooldown ด้านบนนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยจะกดฟรีตรงนี้ได้ คือใช้ศูนย์เนาะ เออ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันซื้อไม่ได้เพราะว่าเราเนี่ยติด cooldown อยู่นะครับ อ่า ในส่วนของด้านล่างเนี่ย เราก็สามารถซื้อได้ครับ เพื่อนำไปทำการอัปเกรดนะ อ่า สมมุติเราซื้อวัตถุดิบอันนี้ครับ อ่า อันนี้ซื้อแล้วนะ อันนี้ในส่วนของ gem นะครับ ก็สามารถที่จะซื้อเนี่ย แล้วก็นำไปพัฒนานะครับ ตัวนี้จะเป็น ดี เอ็น เอ เนี่ย พัฒนาให้หน้าตารูปร่างเนี่ย เป็นไปตามที่เขาจะมีอยู่หน้าเว็บนะครับ เดี๋ยวแอดพาไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ อ่า อันนี้กดเคลมได้ละ โอเคครับ อันนี้ก็มีตัวใบที่เอาไว้เล่นละ แล้วพอเราซื้อของมาครับ เราก็ไปดูที่ item ตรงนี้นะ นี่ครับ อันนี้คือตัวของนะครับที่เราเนี่ยทำการเปิดกล่องตัวนี้ครับ มันก็ได้มานะ พวกเอ่อสิ่งของนะครับที่ใช้เอาไว้ทำการอัปเกรดอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบต่างๆ แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็เพิ่งเปิดนะครับ ยังไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ต้องรออัปเดตอีกทีนึงนะ แล้วก็ในส่วนของตัวละครนะครับ อันนี้จะเป็นตัว NFT นะ ตัว NFT เนี่ยก็ใช้เล่นโหมดที่ earn ได้ครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวที่จะจัด rank reward นะ อันนี้ก็เป็นส่วนของตัวเคลมนะครับผม มันก็จะมีเวลาบอกอยู่นะ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของตัวชิงถ้วยนะครับ ที่จะจัดอันดับในส่วนนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น สอง โหมดเนาะ โหมดที่เล่นฟรีกับโหมดที่เล่นแล้วเสียเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็น win to earn นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเล่นชนะนะ เพื่อ earn ส่วน play to earn เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่แอดเล่นไปนะครับ ก็คือเราสามารถใช้ NFT เนี่ยเล่นเพื่อได้รับ reward กลับมานั่นเอง ส่วนอันนี้เนี่ยมันจะนับเป็นอันดับ แปด นะครับ ก็คือ top แปด เนี่ยก็จะได้รับตัว reward นะ นี่ อันนี้ก็มี หนึ่งถึงสาม นะ หนึ่งถึงสาม จะได้เยอะสุดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว win นะครับ มันก็จะเป็น หนึ่งถึงสี่ นะ ที่จะได้ของรางวัลนะครับผม อันนี้ก็ไล่ลงมาครับ เห็นไหมอันนี้เรายังศูนย์อยู่เนาะ เรายังไม่ได้นะ ถ้าได้มาก็ดีเนาะ ได้มาไว้แบบว่าเป็น reward นี่คือตัว reward นะครับ ว่าได้เท่าไหร่ นี่เห็นไหมครับ ถึง แปด นะ ถึงอันดับที่ แปด เนี่ย ในส่วนของการถอนเหรียญหรือว่าโทเค็นเนี่ย เราก็สามารถเข้ามาที่หน้าเว็บหลักของเขาได้ เขาก็จะมีเกมบอกด้วยนะว่าใน Metaverse ของเขาเนี่ยมีเกมอะไรบ้าง ซึ่งตัวเหรียญเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ เราก็เข้ามาที่เทรดนะ แล้วก็ B Swap ตรงนี้นะครับผม อ่ะ แล้วเราก็ทำการก๊อปเลขกระเป๋าตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ได้เลยนะครับผม เราจะสังเกตนะครับว่าตัวเหรียญเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งโทเค็นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง นะ ด้วยราคาของเขาหรือว่าจะดูกราฟตรงนี้ก็ได้ ซึ่งแอดมองว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่นเนี่ย เอ่อ มันเป็นอัตราของตัวเหรียญใช่ไหมครับ มันก็มันบอกว่า หนึ่ง เหรียญ แปลว่าเราจะได้ หนึ่งจุดเก้า ครับ เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณเวลาแลกออกมาจากตัวโทเค็นตัวนั้น เวลาเราแลกออกมาเราก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับ แต่ว่าเราสามารถตรวจสอบได้นะครับ ก็คือจะตรวจสอบจากตรงนี้นะ หลังบ้านนะครับผมก็ดูกดที่ reward นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวเอ่อ earn เนี่ยหรือว่าตัว reward นะครับยังถูกล็อกก็เลยยังไม่ได้ปล่อยออกมาเนาะเออแล้วก็ในส่วนของการเล่นเนี่ยมันก็จะมีจำกัดรอบด้วยนะครับ ก็คืออย่างที่แอดแจ้งไปนะ มันไม่ได้เล่นตลอดได้ทั้งวันในส่วนของตัวละครนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการพัฒนาหรืออัปเกรดนะครับ ดี เอ็น เอ ที่แอดบอกไปก็จะกลายร่างเป็นแบบนี้เลย หรือว่าเลือกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวการเล่นที่เราจะใช้โทเค็นนะครับแลกอ่าเราเล่นปุ๊บใช่ไหมครับ เป็นเหรียญตัวนี้ เอาเหรียญตัวนี้เนี่ยแลกเป็นเหรียญตัวนี้ หมายความว่าถ้ามันเป็น หนึ่ง เหรียญนะครับ หนึ่ง ดอลลาร์แบบนี้นะ สมมติว่า หนึ่ง ดอลลาร์ แปลว่ามันจะเท่ากับประมาณ สี่ นะ การแลกก็คืออันนั้นอ่ะ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า มันก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า แบบนี้ มันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ แปด นะครับผม แปลว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นไปทั้งหมดอ่าแอดตีนะครับ สักประมาณ สามสิบ มี สามสิบ ใบก็จะได้อยู่ ก็คือเอา ศูนย์จุดเก้า ไป ก็จะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ ประมาณนี้ อ่า เราตีออกมา ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็แปลว่าถ้าเล่น เอ่อ จากจำนวนการ์ดเนี่ย เราก็จะได้ส่วนต่างอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ก็ถือว่ารายได้ก็ไม่แย่นะครับผม อ่ะ แล้วก็ในส่วนของตลาดเนี่ย เราก็คลิกที่ตัว Marketplace ได้นะครับ มันก็จะมีอยู่ตรงเว็บหลักนะ นี่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้นะ เราก็คลิกมานี่ เห็นไหมครับ อ่า Store นะครับ ไม่ใช่ Market นะครับ มันเขียนว่า Store แล้วก็มาที่หน้านี้ครับ เราก็จะเห็นเห็นไหมครับ มันก็จะมีขาย เราก็เลือกได้เลยว่าเราต้องการซื้อ NFT ในราคาแบบว่าต่ำสุดใช่ไหม เราก็เลือกเลยนะ เลือก low นะครับ low price อ่า โอเค ถูกสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะ เออ เราก็มาดูว่า เออ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ รายละเอียดเข้ามาดูข้างในประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคนะ อืม อันนี้มันเป็นเพลง มีเพลงด้วย ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> ตัวแอดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นแมวอยู่ ยังไม่ได้ถูก เหมือนกับว่าเปลี่ยนรูปร่างหน้าตานะครับ เออ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็มาส่องส่องกันได้นะครับ ก็ดูก่อนนะว่าเกมนี้อยากเล่นไหม ถ้าอยากเล่นเนี่ยก็ซื้อ NFT ได้นะ ลองมาเล่นกันดู แล้วก็ซื้อในส่วนของตัวไอเทมเนี่ยก็สามารถซื้อได้ดูจากตรงนี้ เอ่อ ต้องบอกว่าต่อไปเนี่ยยุคของตัวเกม NFT เนี่ยจะมีการพัฒนาในส่วนของการเล่นมากขึ้นครับ แล้วก็ในรูปแบบของตัวเกมที่มีความสอดคล้องนะครับในการที่จะขยายนะครับในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็ใช้โทเค็นเดียวกันเพื่อให้มีการใช้โทเค็นเนี่ยมากขึ้นครับ คืออาจจะเหมือนแบบเกมสมัยนี้แหละ เป็นเกมมือถือแต่ว่าถูกแพลตฟอร์มเข้ามาใน NFT ที่แบบว่ามีตัวกลางเป็น Smart Chain ในส่วนของอ่าตัว Contract ต่างๆนะครับ ก็คือพวก Exchange เนี่ยเป็นตัวกลางอะไรแบบนี้ครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับตัวเกมนี้ใครสนใจก็ลองศึกษาข้อมูลนะครับ ก่อนลงทุนนะ แต่จริงเอ่อในยุคต่อมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียกว่าการลงทุนนะครับ เรียกว่าเป็นการซื้อเพื่อเล่นมากกว่านะ คือเหมือนกับว่าเป็นการเอ่อเล่นเพื่อความสนุกแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับรายได้ในส่วนต่างนะในการเล่น เรียกว่ามันจะถูกพัฒนาหรือว่ามีการเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ในส่วนของการเล่น คือแอดมองว่าต่อไปเนี่ยจะไม่เชิงเป็นการลงทุนละ มันจะเป็นเชิงแบบการเล่นเหมือนเราซื้อเติม อาร์ วี เติมพวกเกมที่ซื้อ skin ต่างๆนะครับ อารมณ์เนี่ยจะเป็นแบบนั้นแต่แค่เปลี่ยนรูปแบบว่าเป็นการซื้อโทเค็นนะครับ หรือซื้อ NFT นะ เป็นรูปแบบของเงิน แล้วก็นำมาทำการ earn ในส่วนต่างที่เราจะได้ตัวเงินที่เราซื้อเนี่ยคืนครับ เพราะว่าปกติเราเติมเกมเนี่ย เราก็จะไม่ได้ตังค์คืนเลยใช่ไหม เพราะว่ามันเป็น free to earn เนาะ หรือว่าเป็น win to earn เอ้ยไม่ใช่ win to pay เอ้ย pay to win เออ เป็น pay to win นั่นแหละครับ ก็ประมาณนั้น ส่วนแผนการต่างๆก็จะดำเนินไปเรื่อยๆตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังจะมีการ list เหรียญในตัวนี้ด้วยนะ อาจจะต้องรอดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ